อะไร
แดกน้ำปะ ไม่เอาใช่ไหม
เออ
คุณภู คอแห้งไหม
ไม่ต้องถาม
อ่ะเอาน้ำไปกิน
ไม่ต้องถาม
ไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไร อาโมกุส
อะไรนะ P
อาโมกุส ภูครับ คุณจะคิวซามะหรือไม่ครับ
เสือก
คุณจะคิวซามะหรือไม่ครับ
เสือก
ขอดีๆครับ
เสือก
ไอ้เหี้ยดิ ถ้าไม่คิวซามะกูจะคิว
มาดิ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 
พวก กินน้ำไหม
อย่างเดียว
กินไหมเนี่ย น้ำตา ซีมา ไอ้หนุ่ม
อะไร
หิวน้ำไหม
ว้าวไม่ให้อะไรเลยเดี๋ยว ครั้งนั้นก็ ทิ้ง ผลฟินิกซ์
เยสทิ้งผลฟินิกซ์ไปเยส
คนกะ
กูรู้มึงหิวน้ำไอสัตว์เอาไปกิน
ตีนอ่ะ
เอาได้ ไอ้หนุ่ม กินน้ำไหมไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มกินน้ำเร็วไอ้หนุ่ม
ใครฆ่ากูไอ้สัตว์
อ๋อ
ตัว
อ่า
คุณอยากรู้ใครทำ
น่าจะ บักซูโม่นะ
บอกสมออะไร เนี่ยอะไรบอกสมอ มันยืนอยู่บนโน้ตบุ๊กบอกสมอ
พูดมากคอแห้งใช่ไหมล่ะอ่ะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
มันทำอะไรของมึงเนี่ย
เสือ
โอ้ my god นี่มันหน้าโดเรมอนยักษ์ จะมาสำรวจ ชายผู้ที่ ไม่กินน้ำสักทีนะฮะ อู้นี่มันมืดมากเลยครับโอ้ นี่มันนิ้วอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูนะครับความกระโปก ของศัตรูมาครับ
ศัตรูบัว
มึงยังจะทำอีกเนาะ
เดี๋ยว
มาพังทิ้งกันนะครับวันนี้
ถ้ามึงพังปุ๊บ ไม่พังไม่
มาหำ คอแห้งเอาน้ำไปกิน อ๋อ นี่มัน โพชั่นสเตรง
บ้านเป็นอะไร ง่วงเย็น อ๋อจะไปจะปะปะปะจะไปจะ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 กะปะกะกะกะปะ จะไปจะกะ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 ปะกะมะมะมะปะอะปะจะจะจะกะปะปะปะจะจะกะปะกะปะปะ เอา หยุด ก็คนมันหล่อครับ